ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับช่องรอยต่อต่อแชนแนล กับบ่าวเหลิมอีกเช่นเดิมเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็มีเมนูมานำเสนอคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็เอาเสือมาฝากพี่น้อง เอาเสือมาฝากครับผม มื้อนี้เป็นซอยจุ๊ ซอยจุ๊เสือฮ้องไห้ อาหารอีสานบ้านเฮาพี่น้อง อาหารสิงโต แซ่บๆ กับแจ่วเพี้ยขมๆ พร้อมกับผักสดๆ ผักหยังแหน่ว่าติพี่น้อง มื้อนี้มีผักชีลาว ผักชีจีน ต้นหอม บักพริก พริกกะเหรี่ยง แล้วก็กระเทียม อันนี้ยอดกระถิน แล้วก็ผักหอมเปรย์ มีบักแตงอยู่หน่วยหนึ่งพี่น้อง <coughs> มาครับ พี่ๆ อยู่ต่างประเทศ นอกประเทศ ในประเทศ ทุกผู้ทุกคนมากินนำบ่าวเหลิมครับ มากินเสือฮ้องไห้นำบ่าวเหลิม แต่ว่าที่ขาดบ่ได้เลยก็คือพี่น้อง ข้าวเหนียวครับผม ข้าวเหนียว ขาดบ่ได้ครับผม ซอยจุ๊ต้องมีข้าวเหนียว พี่น้อง อ่ะ บ่ต้องเว้าหลาย พี่น้อง จวดเลย กับแจ่วเพี้ยขมๆ แบบขมตายบ่เลียงพี่น้อง เบิ่ง ขาวจูนพูน ขาวจูนพูน จกหน้าจกหลังก็จกบ่ถืกแล้ว อยากข้าว อยากซอยจุ๊พี่น้อง เบิ่งนี่ เสือฮ้องไห้พี่น้อง จวดเลยครับ จวดเลย แจ่วเพี้ยเฮ็ดเอง ขม สุดยอด เยี่ยม พี่น้อง เสือฮ้องไห้ รสชาติแจ่วเพี้ยขม เนื้อเสือใหม่ๆ พี่น้อง สดๆ คักอีหลี ไปเลย จวดเลย บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง พี่น้องครับผม เดี๋ยวเด้อ บ่าวเหลิมนี่ไปเรื่อยๆ ยอดผักเกษตร ใส่ลูกโดดเนี่ย ขมขนาดได้เป็นกันเลยพี่น้อง ผักชีลาว ของแซ่บ จุ่มแจ่วเพี้ย บ่าวเหลิมแจ่วเทียมพี่น้อง มันกินทั้งบอก ตุ้ยคำใหญ่ๆ แจ่วเพีย เอาที่กิน ผักชีลาว ผักชีจีน พันธุ์เสือร้องไห้ เทิงลาวเทิงจีนใส่กันพี่น้อง พี่น้อง แซ่บ พี่น้อง กินไปกินมาความจริงเฉลยแล้ว <laughs> เขียงไปลืมไปเถียงนาพี่น้อง มื้อนั้นไปจัดอยู่เถียงนา ลืมไปเถียงนาไปทีนี้ นี่นะ ก็เลยได้ถ้วยมาฮองพี่น้อง แกกินแต่หม่องนี่หลาย เห็นแต่ถ้วยขาวอากลากอยู่บัดทีนี้ บัดที่ว่าเนาะพี่น้อง <laughs> เอาครับมา บ่ต้องเว้าหลายละ จุยามมันก็แซ่บคือเก่าแล้วครับผม จุ ซอยจุ มันแซ่บ แจ่วเพี้ยขมๆ เข้ากัน ผักหอมเปียก หมดแล้ว ยอดนี่แซ่บพี่น้อง แซ่บเบิดแล้ว พ่อแม่พี่น้องครับผม มื้อนี้ ซอยจุ๊เสือร้องไห้ แซ่บเป็นตาหน่ายครับพี่น้อง กะเช่นเดิมเช่นเคยเลยครับ บ่าวเหลิมกะสิขอลาไปก่อนครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนเฮาจากกันก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ่าวเหลิมครับผม ขอบคุณคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิมครับ และขอบคุณคนที่กำลังที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเหลิม ถ้าเกิดว่าคลิปนี้กินบ่สุภาพ เว้าบ่ม่วน กินบ่เบิด กะขอโทษขออภัย แล้วกะขอโทษขออภัยคนที่ว่าบ่กินเนื้อดิบนำเด้อพี่น้องครับผม เฮามารอชมกันว่าคลิปหน้า บ่าวเหลิมสิมีหยังมานำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องรับชมกันครับ สำหรับนี้ขอกล่าวว่าขอบคุณครับ และสวัสดีครับผม